ที่ภาคตะวันออกที่ชลบุรีเขาบอกว่าราคาดอกไม้สดนะคะพุ่งสูงรับวันวาเลนไทน์โดยเฉพาะกุหลาบนะคะเขาบอกว่าปรับไปเท่าตัวทีเดียวค่ะ ที่ตลาดเทศบาลเมืองศรีราชานะคะผู้ประกอบการแผงขายดอกไม้บอกว่าปีนี้นะคะดอกกุหลาบเนี่ยมีราคาสูงขึ้นกว่าปกติ ซึ่งปกติเนี่ยก็จะขายอยู่ที่ดอกละสิบบาท แต่พอวันนี้กลับไปเท่าไหร่รู้ไหมยี่สิบบาทแหมเท่าตัวเลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าเป็นดอกกุหลาบต่างประเทศนะคะก็จะมีราคาที่แพงขึ้นไปอีกนะคะก็ขึ้นอยู่กับขนาดของดอกความยาวของก้านส่วนกุหลาบที่สั่งจัดเป็นช่อนะคะก็จะขายกันอยู่ที่ช่อละหนึ่งร้อยบาทไปจนถึง สี่ห้าพัน นู่นเลยแล้วแต่กำลังทรัพย์นะคะซึ่งลูกค้าที่จะมาสั่งจัดหรือว่ามีกำลังซื้อในหลายๆปีนะคะก็จะมีลูกค้านิยมสั่งซื้อในระบบออนไลน์มากยิ่งขึ้นทุกอย่างตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องไปที่ร้าน บอกเลยว่าอยากให้ร้านค้าจัดให้แบบไหนเอาดอกอะไรส่งถึงใครส่งที่ไหนรับรองเซอร์ไพรส์ถึงที่แน่นอนหรือพี่จะเจอแบบนั้น เป็นไปได้เนาะ เขาข้างตัวเองไว้ก่อนและปีนี้นะคะร้านก็ยังนำกุหลาบประดิษฐ์ handmade นะคะมาจำหน่ายเป็นปีแรกด้วยซึ่งข้อดีก็คือแน่นอนละค่ะอยู่ได้นานเพราะว่าไม่เหี่ยวไม่เฉาซึ่งก็ต้องมาดูกันว่าจะได้รับความนิยมกับจากลูกค้าหรือเปล่าเดี๋ยวคงต้องดูอีกทีเพราะว่าส่วนใหญ่ปีหนึ่งมีครั้งเดียวก็จะนิยมดอกสดกันเนาะ
มีรับสั่งช่องทางเข้ามา ที่ออนไลน์ก็มี เข้ามาในเพจร้านดอกไม้วิมลวันศรีราชาค่ะ มีส่งให้แล้วก็มีมีมารับเองหน้าร้านก็มีค่ะ มีจัดก็มีตั้งแต่มีช่อละร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยถึงหลักพันอัพขึ้นไปแล้วแต่ลูกค้า